วันนี้ไปเที่ยวเกาะกันค่ะ เป็นเกาะเล็กๆ อยู่ในจังหวัดสตูล ชื่อว่าเกาะสาหร่ายค่ะ ไปลงเรือที่ท่าเรือทุ่งริ้น ใกล้โรงเรียนบ้านทุ่งริ้น ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ
คล่องเหรอ
มีที่บริการรับฝากรถนะคะ ระหว่างรอลงเรือ ไปดูการแกะหอยกระพงกันค่ะ
หอยกระพง หอยกระพง
แกงกะทิใบชะพลู อร่อยค่ะ วันนี้มีคณะของบ่าวสาวที่เพิ่งแต่งงานเสร็จจากนราธิวาสนะคะ แล้วก็เดินทางกลับมาบ้านเจ้าบ่าวกันค่ะ สภาพท่าเรือก็ตามที่เห็นเลยค่ะ ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มากค่ะ วันนี้พวกลุงลุงป้าป้าจะไปเป็นชาวเกาะสัก2 วัน 1 คืนค่ะ เที่ยวเกาะก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าไม่รู้สึกกลัวพายุ กลัวเรือล่มจมน้ำอะไรแบบนี้ นั่งรับลมชมวิวชิลๆไปเลยค่ะ นั่งเรือไปสักพักก็มองเห็นหมู่บ้านริมทะเล ก็คิดว่าใช่แล้ว อ้าว ไม่ใช่ ตกลงเป็นเกาะบากันใหญ่นะคะ ที่เกาะบากันใหญ่ก็มีรีสอร์ท มีโฮมสเตย์สำหรับนักท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ
เอาเลยค่ะ เอาเลย
พอถึงเกาะสาหร่ายก็มาเจอกับกระบวนที่มารับคู่บ่าวสาวค่ะ น่ารักค่ะ หลังจากเข้าที่พัก ทานมื้อเที่ยง พักผ่อนตามอัธยาศัย ตอนบ่ายลงเรือไปชมหาดสันหลังมังกรกันค่ะ ดูทุกคนสดใสเป็นวัยรุ่นเลยค่ะ เมื่ออยู่ในกลุ่มวัยเดียวกัน ทุกคนน่ารักค่ะ หาดสันหลังมังกร ตั้งอยู่ตำบลตันหยงโป อำเภอเมือง จังหวัดสตูล เป็นที่เที่ยวอันซีนแห่งท้องทะเลอันดามันค่ะ
คนเช้าเหรอ
เป็นหาดสันทรายกลางทะเลที่เกิดจากการทับถมของซากเปลือกหอยนับหลายล้านตัว ทับถมกันจนกลายเป็นเส้นทางเดินยาวกว่า 3 กิโลเมตร ธรรมชาติสรรสร้างได้สวยงามค่ะ สำรวจเกาะกันค่ะ เป็นเปลือกหอยทั้งเกาะ มีต้นพืชเล็กน้อยเองค่ะ สันหลังมังกร
มัน
จะโผล่ให้เห็นตอนน้ำลด
น้ำมันไม่ ลงที หนูเล่นที่เขาใต้กัน
แรงน้ำที่มากระทบ ทำให้เห็นว่ามังกรกำลังเคลื่อนไหว สวยงามค่ะ ยิ่งเป็นบรรยากาศตอนเย็นใกล้พระอาทิตย์ตก บอกเลยนะ
มายินโตกันยังวะ
หลงไหลเลยค่ะ ถึงเวลาก็ต้องกลับค่ะ เดี๋ยวจะมืด คืนนี้มีกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ ผู้ดำเนินรายการเตรียมการมาดีมาก สมาชิกทุกคนมีความตื่นเต้น และเต็มใจที่จะร่วมกิจกรรม ทุกคนสนุกสนานค่ะ ก็เป็นบรรยากาศความน่ารักของกลุ่มค่ะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราค่ะ ทุกคนอำลาเกาะสาหร่าย ด้วยการเก็บภาพความประทับใจ ภาพความสวยงามของธรรมชาติ เชื่อว่าทำให้ยิ้มได้ทุกครั้งยามคิดถึง ทริปนี้จบลงที่ทานมื้อเที่ยงร่วมกัน ที่อ่าวใหม่ซีฟู้ด อาหารอร่อย ราคาไม่แพงค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ